สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายกับพี่น้องค่ะ สิเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของกัลยานิมิตร ผู้เพิ่นหวังดีเนาะค่ะเนาะเพิ่น นำตัวเลขนำแนวทางมาแบ่งปัน เพิ่นถูกจนรวยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือเพิ่นได้หลายแล้วจนล้น เพิ่นก็อยากสร้างบุญสร้างบารมี เพิ่นก็เลยนำแนวทางมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ยายวันก็ งวดที่แล้วนี่ยายวันก็บอกเด้ค่ะ เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดเก้ามา แล้วก็ อะไรอีกสี่เก้าให้มา สองหางเนาะงวดที่แล้วงวดนี้ก็คือกันค่ะเพิ่นให้มาสองหางแต่ว่ามันก็ไปตรงกับเลขดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขดังหลายค่ะพี่น้องค่ะตรงกันหลายสำนัก ยายวันก็ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคือบอกช้าไปหน่อย ที่จริงเพิ่นบอกตั้งแต่ เลขออกได้มื้อหนึ่งเพิ่นก็บอกเลย ยายวันก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่คือทุนหน่อยเนาะค่ะ ทุนหน่อยหอยน้อย เบี้ยน้อยหอยน้อยก็เลย ได้มาหน่อยนึง เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสองสองหางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเป็นเลขฝันเพิ่นเด้อค่ะฝันต่อหางเลขเพิ่นเพิ่นให้มาขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำค่ะพี่น้องค่ะที่เพิ่นนำมาแบ่งปันยายวันก็ขออนุญาตแบ่งปันให้เพื่อนๆอ่าให้ เอฟ ซี ยายวันต่อไปเพื่อสิสร้างบุญกับสร้างกุศลสร้างบารมีให้เพิ่นให้เพิ่นมี อ่าบารมีหลาย ให้เพิ่นได้ฝันได้ทุกงวดทุกงวดแบบนี้เนาะค่ะก็สิขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกเนาะค่ะ ที่จริงนะเพิ่นบอกอ่าสอง ห้าแปด แต่ว่ายายวันไปซื้อได้ตัวนี้มาค่ะมันบ่มีสองเนาะค่ะมัน หายากเนาะค่ะถ้าเลขสามตัวหายากก็เลยได้ตัวนี้มา นี่คือตัวแรกเด้อค่ะ ตัวที่สอง นี่ค่ะ แต่ที่สองนี่คือเจ็ดหกค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดหก เจ็ดหกนี่เพิ่นเน้นล่าง เน้นล่างตัวเดียวนะคะเจ็ดหก เน้นเจ็ดหกค่ะบ่ได้เน้นหกเจ็ดนะคะเจ็ดหก หกพี่น้องก็ซื้อกลับไปนั่นเป็นหกเจ็ดเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเน้นเจ็ดเก้ามันก็ออกเจ็ดเก้าตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้เป็น ล้านๆค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ขอให้แฟนคลับให้แฟนคลับให้ เอฟ ซี ยายวันถืกนำกันค่ะพี่น้องค่ะยายวันก็ได้บ่หลายดอกค่ะ สองใบ แต่ว่าอ่า ก็คือซื้อทั้งภาคใต้ภาคเหนือ <laughs> ภาคใต้เนี่ยยังบ่ได้เต็มค่ะในเว็บเนี่ยยังบ่ได้เต็ม เต็มตาแปดห้าห้าแปดค่ะพี่น้องห้าแปดนี่ เต็มเหลืออยู่บาทละยี่สิบ ซื้อบาทหนึ่งได้ยี่สิบบาทเต็มตั้งแต่วันที่สิบแล้ว นี่ลอตเตอรี่ตัวตกค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตแป๊บนึง นี่นะคะสองตัวเลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นตาหนาลงทุนนะติดตามอยู่ค่ะ ถ้าเลขมันเข้าเลขมันอิหยังกะ ยินดีนำค่ะพี่น้องค่ะถ้าเลขบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเพิ่นเน้นๆค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกกับบอกมา หลายตัวอยู่ค่ะ มีไอ้ ห้าแปดเจ็ดหก สามสามสี่สอง แล้วก็สี่ สี่สี่สาม เลขเลขสี่สองกับสี่สามมันก็ไปตรงกับเมียน้ำหนึ่งเนาะค่ะมันก็ดัง แต่ว่าเพิ่นเน้นให้ เจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกเน้นล่างแต่ว่าพี่น้องก็ซื้อบนซื้อล่างนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะขอ บุญบารมีของเพิ่น ให้แผ่ไพศาลถึง เอฟ ซี ถึงเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกคนให้ได้มีโชคมีลาภนำกันผู้ใดเห็นคลิปนี้ ก็ขอให้มีโชคเด้อค่ะเด้อขอ เพิ่งบุญเพิ่งบารมีเพิ่น เพิ่นบำเพ็ญจิตเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่น มีจิตอัน ผ่องใสบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็นิมิตเห็นได้มา ขออนุญาตเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลาย มาบอกบุญต่อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้ มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องสิไปซื้ออยู่ทางภาคใต้ภาคเหนือกะแล้วแต่พี่น้องค่ะ สิไปซื้อทางภาคใต้ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ซื้อทางภาคใต้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ภาคใต้ยี่วันก็ติดไปอยู่ดอกค่ะต้นละร้อย ใบละร้อยค่ะภาคใต้ก็ได้ นี่นะคะอย่าลืมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเก็บค่ะพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง ขอให้โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะขอให้งวดนี้เฮงๆปังๆ ถ้ามันเข้า อ่างวดหน้า เพิ่นลงให้แล้วเพิ่นการันตีแล้วยี่วันก็สิเอามาบอกเพื่อนๆบอก เอฟ ซี ตั้งแต่หัวปีบ่บอกซาคือคลิปนี้คลิปนี้ขอโทษขอไปค่ะพี่ อ่าบอกซาไปหน่อย เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ยายวันก็อยู่ทางดาดฟ้าคือเก่าค่ะเป็น มุม อันสงบเสงี่ยมของ ยายวันคือบ่จักไปไสค่ะ อยู่แต่บ้านก็ขึ้นมาดาดฟ้าปลดปล่อย คลายอารมณ์คลายเครียดอยู่ทางดาดฟ้าอยู่ผู้เดียวค่ะ ก็มาจมแม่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 ไปเทิงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาเบาก็ต้นไม้ต้นไหลค่ะ สิไปหาซื้อต้นไม้ต้นไหลมาปลูกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกว่าพริกกะ มีแต่เพียกินเพียลงค่ะสิเศร้าปลูกแล้วต้นบักพริกนี่ปลูกแล้วบ่ได้กินมีต้นเดียวก็เลี้ยง มื้อเช้านี้เริ่มขึ้นมาหดน้ำค่ะพี่น้องค่ะเหี่ยว เพิ่งจะขึ้นมา อยู่ทางนี้ได้กินในก็คือกะเพรา ชะอมนี่ก็ได้บักเขียก็ได้กินบักนาวนี่ค่ะ บักนาวก็เบิดรุ่นไปแล้วเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ตั้งหลายแล้วค่ะ แล้วก็ใบบักกูด บักฮุงก็ยังไม่ได้เป็นหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ด้วยค่ะ เดี๋ยวสิ ถ่ายรูปลอตเตอรี่ให้เบิ่งนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันนำด้วยค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะสวัสดีจ้า